ความรู้สึกของเขาในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นของคุณในสถานการณ์ตอนนี้ ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ความรู้สึกเขา ที่มีต่อสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ สองดาบ สี่ถ้วย The High Priestess ความรู้สึกที่เขามีต่อสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ เขาตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนนะคะ เขาตกหลุมรักคุณและหลงเสน่ห์คุณมากมายเลย แต่เลือกที่จะเก็บไว้ในใจ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่า ถ้าเกิดเขาพัฒนาความสัมพันธ์แล้วคุณจะโอเคไหม The Hangman ออกมานะคะ แล้วก็ The Star แล้วก็จะเป็น Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบกำกับนะคะว่าเขาเนี่ย ไม่กล้าบอกความรู้สึกกับคุณ สองไม้ แล้วก็เก้าถ้วย แล้วก็หกไม้ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ และในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้เขารู้สึก มีอุปสรรคและปัญหาค่อนข้างมาก แล้วไม่กล้าบอกความรู้สึกไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาก็รักคุณมากขึ้น ยิ่งปิดกั้นหัวใจตัวเองเท่าไหร่ ความรักที่มีต่อคุณก็ผุดขึ้นผุดขึ้น ความคิดถึงคุณก็ผุดขึ้นผุดขึ้น Six of Cups เขาคิดถึงคุณมาก ๆ เลย ในบางคนนะคะ ก็อาจจะร้องไห้ เวลาคิดถึงคุณ แต่ถ้าคนที่เขาใจแข็งหน่อยก็อาจจะน้ำตาซึมนะ Six of Cups เนี่ย คิดถึงคุณจนน้ำตาไหลออกมา Tower เพราะว่าเขากลัวที่สุดกลัวที่จะสูญเสียคุณไป The Magician เขากำลังหาทางที่จะ action กับคุณค่ะ แบบลับๆ <laughs> เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้นะคะ เขาคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์แน่ๆ และเขาก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ ถ้าจะต้องสูญเสียคุณไปเขาทนไม่ได้แน่ๆ เขารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ คือเขารักและคิดถึงคุณมากๆ เขาจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ถึงขั้นแบบเป็นแฟนกันเลยทีเดียวค่ะ